สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 13 กันยายน 2566 ครับ มื้อนี้ผมก็ขึ้นหลังเขาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ลูกน้องไปนำสองโตครับ มีหมาสองโตที่ผมเลี้ยงไว้ในบ้านนี่นะ ขึ้นไปหลังเขานำครับ เอาใส่ท้ายรถยนต์ครับ เอาไปรถยนต์ครับ มื้อนี้ครับ ก็มาเห็นถนนที่เข้าไปในไร่ผมนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่รู้สึกว่าถนนสิพังไปหลายครับ เพราะว่าน้ำเซาะนะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นเป็นพื้นเรียบครับ มันเป็นทั้งชันแน่ แบบส่วนมากจะเป็นพื้นถนนนี่เป็นโศก เป็นชันๆ นะฮะ พื้นมันบ่เรียบครับ เป็นขรุขระไปนะครับเนาะ ก็จะขอพูดเรื่องงบประมาณในการสร้างถนนของในโซนภาคอีสานครับ โดยเฉพาะเป็นอีสานเหนือนะครับ อีสานเหนือ อีสานกลาง ผมเบิ่งแล้วนี่ยังแพ้โซนของทางอีสานใต้นะครับ ฝั่งสุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ครับ ผมเคยไปในพื้นที่นั่นครับ ถนนหนทาง โอ้ มีแต่สร้างขึ้นหลายครับ สี่เลนนี่ยังเต็มไปหมดครับ ผมก็บ่อยากมองว่าที่ถนนเกิดขึ้นเยอะแยะ มีแต่ถนนโครงการใหญ่ๆ เนี่ย สี่เลน สามเลน ถนนซอกตอกซอย โอ้ มีแต่งบลงนี่มหาศาลครับ ก็บ่อยากมองว่าเป็นเพราะ สส. เพิ่นเนาะ เพิ่นได้เป็นรัฐมนตรี ก็กระทรวงการคลัง กระทรวงคมนาคมเนาะ โซนนั้น ผมก็บ่อยากมองแบบนั้นครับ มาเบิ่งโซนทางหนองคาย อุดร ขอนแก่น นครพนม สกลนคร โซนทางนี้ครับ กาฬสินธุ์ สารคาม ร้อยเอ็ด อิหยังฝั่งนี่ครับ ถนนบ่ได้งบประมาณเข้ามาสร้างหลายปานใดเลยครับ ยังเป็นถนนอันเดิมๆ อยู่ แล้วก็งบมาก็แค่เอามาซ่อมมาปะซื่อๆ ครับ ซึ่งแตกต่างกันหลายกับฝั่งทางด้านสุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ครับ โซนทางนั้นนะ ผมก็เลยว่า มันเป็นจั่งใดคือจั่งบ่กระจายงบประมาณหรือเฮ็ดโครงการมาให้ทั่วถึงแหน่เนาะ ก็อาจจะ ก็บ่ได้มองในแง่ร้ายเนาะ ผมก็จะมองว่าอาจจะเป็นความเร่งด่วนของเป้าหมายของเขาที่จะสร้างโซนนั้นเพื่อรองรับการคมนาคมหรืออิหยังต่างๆ นานา ก็แล้วแต่เพิ่นจะคิดไปเนาะ ทีนี้ช่วงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงโอกาสของอีสานเหนือบ้างครับ ขึ้นมาสร้างโซนนี้บ้างครับ ช่วงรัฐบาลยุคใหม่เนี่ยครับ ครับ ก็นี่ครับ ทางเข้าไฮ่ผมก็ ตามที่จริงทางเข้าไฮ่ผมนี่ ถ้าอยู่ในโซนภาคใต้นะ มันบ่เป็นจั่งซี้เลยครับ จะเป็นคอนกรีตอย่างดีเลย หนาเลยครับ หรือเป็นทางลาดยางเข้าไปในไร่สวนแบบนี้ครับ ในลักษณะว่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจ มีคนสัญจรไปมาบ้างนี่ เขาจะสร้างแบบมาตรฐานดีเลยครับ เข้าไปไฮ่ไปสวนนี่ แต่นี่ทางไปไฮ่ผมนี่ เป็นทางเศรษฐกิจเด้ครับเนี่ย รถชาวบ้านนี่ขนพวกยางก้อนถ้วยครับ ออกมาขายในข้างนอกเนี่ย เขามาขายอยู่ที่ร้านรับซื้อเพิ่นอยู่ติดทางลาดยางเนาะครับ ทางเมน หลายนะครับ บ่แม่นธรรมดา โซนแถวนี้เป็นโซนที่ปลูกยางหลายครับ เรียกว่าหลายกว่าหมู่ในไอ้ภูในหุบเขาแถวๆ นี้ครับ นี่ยิ่ง นี่ทางเข้าไฮ่ผมนี่ มีเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ตลอดครับ ทั้งรถยนต์ทั้งมอไซค์ครับ รถยนต์ก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกขนสินค้า ไอ้ที่เป็นยางก้อนถ้วยนะครับ ส่วนมากเป็นยางก้อนถ้วยเป็นหลักครับ มอไซค์นี่ก็เที่ยวออกเที่ยวเข้าไปกรีดยางเนาะครับเนาะ ใช้สัญจรกันหลายครับ ก็คิดว่าอยากจะฝากผู้ที่มีหน้าที่พวกถนนหนทางเนี่ยครับ รวมถึงรัฐบาลเนาะ กระจายงบประมาณออกมาสร้างถนนหนทางโซนนี้ ในช่วงรัฐบาลใหม่นี่ ให้มากๆ ขึ้นครับ เพราะว่าผมเบิ่งแล้วแพ้ทางโซนภาคใต้ครับ ภาคใต้นี่บ่ต้องห่วงอันนั้น มันเขาพัฒนากัน มันเป็นหลาย 20 ปี หลายสิบปีนะครับ แล้วก็ทางอีสานใต้ฝั่งสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนี่ก็สุดยอดครับ ถนนช่วงนี้ กลับไปเบิ่งได้ครับ แต่โซนทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางนี้ครับ ทางนี้ นี่ยังบ่มีงบประมาณอิหยังที่มาเป็นสู้ทางนั้นบ่ได้ครับ ที่ผมพูดมานะ ครับนี่ครับก็ถึงไร่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะลงเอาอุปกรณ์ต่างๆ ว่าจะไปเบิ่งไร่แปลงที่ 2 ครับ ซึ่งปลูกยางใหม่ 14 ไร่นะ ไปกับหมาสองตัวครับ แล้วก็เบิ่งครับ เบิ่งสภาพถนนหนทางที่จะเดินทางเข้าไปในไร่ในสวนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งว่าถนนหนทางมันเพมันพังขนาดไหนครับ สมควรมากๆ ที่จะได้รับงบประมาณหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ในการสัญจรของคนแล้วก็ขนสินค้าทางการเกษตรครับ คอนกรีตที่เททำถนนข้ามลำห้วยตรงนี้ครับ ก็ช่วยกันเรี่ยไรเงินครับ แล้วก็ระดมแฮงพากันเฮ็ดครับ บ่แม่นได้งบจากรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับ ครับ ก็มาเบิ่งถนนที่จะไปสวนผมแปลงที่ 2 แล้วก็แปลงที่ 3 ครับ เมื่อกี้ก็อยู่แปลงที่ 1 เนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งครับถนนหนทางครับ สภาพถนนหน้าฝนครับ
ร้านนาคูเกษตรภัณฑ์ย้ายร้านใหม่ ร้านนาคูเกษตรภัณฑ์ย้ายไปอยู่ข้างธนาคาร ธ.ก.ส. สาขานาคู ตรงข้ามกับโรงเรียนนาคูพัฒนา จำหน่ายปุ๋ยดี ยาดัง เคมีเกษตรครบวงจร อาทิเช่น ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยตราหูวัว ปุ๋ย YVP ตราสามต้นไม้ ยาคุมในนาข้าว ยาฆ่าหญ้าทุกชนิด ยาฆ่าแมลง ยาเชื้อรา ฮอร์โมนเพิ่มผลผลิต อุปกรณ์ยางพาราครบวงจร เมล็ดพันธุ์พืชผักทุกชนิด และอุปกรณ์การเกษตรมากมาย ที่ร้านนาคูเกษตรภัณฑ์ พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหา ฆ่าหญ้าไม่ตาย ข้าวไม่โต ผลผลิตไม่ดี ปรึกษาเรา ร้านนาคูเกษตรภัณฑ์ เราพร้อมให้คำปรึกษา แนะนำ แก้ไขปัญหา จากผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกษตรโดยตรง อย่าลืม นึกถึงปุ๋ยดี ยาดัง นาข้าวมีปัญหา นึกถึงเรา ร้านนาคูเกษตรภัณฑ์ ตั้งอยู่ข้างธนาคาร ธ.ก.ส. สาขานาคู ตรงข้ามกับโรงเรียนคูพัฒนา กับพระเอกตัวจริงของเกษตรกรไทย ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยดีหนุ่มนาเมือง สินค้าการเกษตรท่านเบอร์หนึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์ตราพญาเต่าเงิน กระสอบพื้นขาวคาดแดง ปุ๋ยที่เกษตรกรทุกพื้นที่ใช้ดีแล้วเห็นผล คนที่ใช้แล้วต้องซื้อซ้ำในทุก ปุ๋ยอินทรีย์ตราพญาเต่าเงิน กระสอบพื้นขาวคาดแดง เปิดตัวจากนาปรังมากระทั่งนาปี ช่วยสร้างภูมิต้านทานแมลงและศัตรูพืชได้ชัดเจน ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต ซื้อและใช้ปกติ สนใจติดต่อร้านจำหน่ายปุ๋ยในทุกอำเภอใกล้บ้านท่าน และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นาเมือง รวมใจทวีโชค กิโลเมตรที่ 4 บ้านนาเมือง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โทร 081 979
หญ้าตายดี กลิ่นบ่เหม็น